Alright, alright, alright.
เปิดใจแบบอุ่นๆ ดร.จิรพจน์ สุภวิริยกิจ ผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาริมทรัพย์ ฟันธง ระบบโลจิสติกส์ทางรางมา บรรยากาศเศรษฐกิจอุดมสมบูรณ์ ใครไม่อยากตกขบวน อย่ามัวเก็บทรง บุญชูกมุตมาโนชประธานสมาพันธ์ SME ไทยภาคเหนือ และบรรณาธิการข่าว เอส เอ็ม อี นิวส์ รีพอร์ต รายงาน
ก็ในส่วนของรถไฟก่อนนะครับผมคิดว่า มันก็จะเป็นประโยชน์นะครับอย่างมากๆนะครับกับคนทุกระดับเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ระดับก่อนวัยทำงานนะครับก็คือนักเรียนนักศึกษานะครับในกรณีที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับการเคลื่อนคนเข้ามาสู่มหาลัยนะครับที่พะเยาก็จะมีมหาลัยพะเยาอยู่นะครับรวมทั้ง มหาลัยที่เชียงรายเองนะครับก็เด็กต่างจังหวัดเนี่ยก็จะเดินทางนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่จะเดินทางเข้าสู่เชียงรายพะเยานะครับก็จะดีแต่ส่วนในของคนทำงานนะครับในวัยทำงานเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับว่าการมีสายรถไฟเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะเป็น มันก็ทำให้เกิด movement นะครับคนทำงานก็จะเดินทางได้ง่ายและก็สะดวกขึ้นไปไหนมาไหน ก็จะสะดวกนะครับรวมทั้ง ถ้ามีผลต่ออสังหานะครับก็แน่นอนนะครับว่า ในบริเวณที่เป็นสถานีรถไฟนะครับ ก็จะได้ผลบวกมากมาย จะได้ผลบวกมากมายนะครับไม่ว่า จะ เป็นที่อยู่อาศัยนะครับหรือ ในแง่ของพาณิชย์นะครับในแง่ของที่พักนะครับผมว่า เป็นผลบวกละเป็นผลบวกละนะครับส่วน ผู้ใหญ่นะครับผู้สูงอายุในวัยหลังเกษียณเนี่ยนะครับผมคิดว่าเนี่ยก็ คือพะเยาเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่อบอุ่นนะครับอบอุ่นนะครับไม่ค่อยมีเรื่องมีราวอะไร นะครับเหมาะมากเลยที่จะ ให้ เราเบื่อเบื่อเมืองใหญ่ๆนะครับเชียงราย เชียงใหม่กรุงเทพอะไรเบื่อเบื่อ ก็อยู่พะเยาก็อบอุ่นดีนะครับ
ครับผม
<laughs> นะครับ
ครับผมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตถามท่านดรนะครับว่า ในเรื่องของImpact ที่มาแรงๆเกี่ยวกับเรื่องของพอดออกมาปุ๊บเนี่ยครับเรื่องการตื่นตัวทางด้านอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ธุรกิจต่างๆที่จะเข้ามากับเชื่อมโยงกับระบบโลจิสติกส์นี้มีอะไรบ้างครับเท่าที่เห็นครับ
ผมว่าแน่นอนนะว่าเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับมาแน่มาแน่ นะครับ แล้วก็การขนส่งนะครับสินค้าเนี่ยนะครับมาแน่นอน นะครับ ผมมั่นใจว่า ใกล้ๆกับสายรถไฟฟ้าสายรถไฟเนาะนะครับ ก็คงนึกภาพได้นะครับว่าก็จะเกิด หมู่บ้านจัดสรร นะครับแม้กระทั่งถ้าใหญ่หน่อย สายรถไฟที่ใหญ่หน่อยก็คงน่าจะเกิดโรงแรมแหละนะครับก็เหมือนถ้าเราดูตัว pattern น่ะก็คือเหมือนกับ ตามเมืองที่มีสายรถไฟอยู่นะครับก็จะพบว่ามีก็เกิดที่โรงแรมที่นั่นเพราะมันสะดวกอะครับ นะครับก็ ลงรถไฟมาก็เข้าพักได้เลยนะครับรวมทั้งการขนส่งรวมทั้งการขนส่งสินค้าเนี่ยนะครับเป็นว่าครั้งนี้นะครับมันก็จะไปถึงเชียงของทีเดียวนะครับเชียงของเนี่ยนะซึ่ง ก็มีสินค้านะครับที่ตั้งใจ คือถ้ามองว่าสายรถไฟครั้งนี้นะถ้าเราลงทุนครั้งนี้เนี่ยเพื่อลาวอย่างเดียวเนี่ยผมว่าอาจจะมองไม่ค่อยคุ้มนะ <laughs> นะครับถ้าเรามองว่าเป็นสินค้าที่มาค้าขายกับคนจีนนะครับ นะครับ ผมคิดว่าจากคุนหมิงมา ผ่านลาวมานิดหน่อยนะครับแล้วก็ผ่านเชียงรายมาอย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยถ้าเราคิดว่าเป็นการค้ากับคนจีนเนี่ยเอาก็คนละเรื่องละ คนละเรื่องนะครับการเดินทางเหมือนกันนะครับการเดินทางของคนจีนที่จะมาท่องเที่ยวทางภาคเหนือนะครับซึ่งคนจีนก็ชอบมากเลยนะครับที่มาท่องเที่ยวภูเขาเนี่ยนะครับก็เขาก็ใช้รถไฟเส้นนี้มาได้เพราะว่าผมทราบว่า รถไฟความเร็วสูงนะครับจากคุนหมิงเนี่ยก็ได้เดินสายเนี่ยมาจอดที่ มาจอดที่ใกล้ใกล้กับด่านเชียงของแล้วนะอย่างเงี้ยนะครับ
แถวหลวงน้ำทาครับ
ครับ
มีที่ใกล้พะเยาที่สุด
อ๋อครับ ครับผมครับ
ครับผม ครับผมครับท่านมีอะไรจะฝากถึง
ครับ
นักธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับเรื่องอสังหากับ เฟชเชอร์แล้วก็ในเรื่องของนาทีทองในห้วงเวลานี้ครับ
อ๋อ <laughs> ครับครับ ก็ ก็ ตอนนี้ก็ถ้าจะลงทุนในพะเยาเนาะนะครับจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์พะเยาก็คงต้องไปมองสายรถไฟละไม่ว่าจะเป็นเล็กกลางใหญ่ก็คงต้องไปมุ่งเน้นตรงนี้แหละนะครับ ส่วนอื่นตรงอื่นเนี่ยก็อย่าเพิ่งมองเลยนะครับ จุดที่สองที่จะมองก็ที่กวานพะเยาก็เป็นไปได้ นะครับ ครับครับผมว่ามองเฉยส่วน อย่า ส่วนเส้นทางรถไฟเส้นทางรถไฟนะครับถ้าจะไปซื้อแนวของเส้นทางรถไฟเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยแนะนำนะครับ บริเวณสายรถไฟได้แต่เส้นทางของรถไฟเนี่ยไม่แนะนำ
ครับครับผมครับ
ครับ
โอเคครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับที่กรุณานะครับ ขอขอบพระคุณที่ติดตามรับชม บุญชูกบุตรมาโนชประธานสมาพันธ์ SME ไทยภาคเหนือ และบรรณาธิการข่าว เอสเอ็มอี นิวส์ รีพอร์ท รายงาน
Okay.